ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี่นะครับ ไม่ใช่เป็น Timeline ส่วนบุคคลแล้วนะ อันนี้เนี่ยเป็น page view นะครับ เป็นเขาเรียกว่า fanpage นะ ของ 2how.com นะครับ ซึ่งเขาให้พี่หาว preview ได้นะครับเขาบอกว่าเนี่ย อันเนี้ย admin can see this preview นะครับ คือคนอื่นจะมองไม่เห็น แต่อันนี้โอเค อันนี้พี่หาวอัดเป็น screen cast มาให้ดูนะครับ แล้วก็วันที่ 30 นะครับ มีนาเพจเนี่ยก็จะเป็น new design แบบนี้นะครับ แล้วก็จนกระทั่งที่คุณจะเปลี่ยนไอตัวเป็นเพจเนี่ยนะครับ you can see old design ก็จะดู old design ได้ แต่นี้พี่หาวสามารถ publish ได้นะครับ ให้มันเป็น timeline แบบนี้ ว้าว ก็คือมันไม่ใช่แบบของมนุษย์ Facebook ทั่วๆไปแล้วนะครับ ที่พวกเราใช้กันนะ มันเป็นเพจก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ เป็น Timeline แบบนี้เหมือนกัน สามารถค้นคว้าหาข้อมูลอะไรต่างๆ นานาได้ เออ มันก็แปลกดีนะ แบบว่าตอนนี้กลายไปเป็นหน้าตาแบบนี้กันซะหมดละ เพจแบบเก่าก็จะไม่ได้เห็นแล้วนะครับ หลังจากวันที่ 30 มีนา นี้พี่หาแวบๆมาให้ดูก่อนละกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ ถ้าไม่ใช้แอดมินมันจะไม่เห็น แต่อันนี้ก็คือได้เห็นกันละนะครับ เดี๋ยวขอลองดู photo ที่มันมีอะไรอ๋อ photo ก็ยังเป็นแบบเดิมนะครับ อันนี้ก็กลับไปเป็น Timeline อ๋อแล้วก็ add cover ได้นะครับ ใส่ cover page ได้ ตรงนี้เออก็ดีเหมือนกันนะ ถ้าได้ใส่ cover สวยๆ มันก็ทำให้ตัวเพจเรามันมีอะไร identity มากขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอ้ แจ่มแฮะ ก็โอเค ใครชอบไม่ชอบก็แล้วแต่นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าเหมือนครั้งที่แล้วนะครับ พี่หาวไม่ได้เป็นคนทำ Timeline นะครับ อย่าลืมนะครับ ทาง Facebook เขาเป็นคนทำนะครับ นะ อันนี้พี่หาวเป็นคนเอามาให้ดูเฉยๆโอเค พี่หาวไปละ อย่ามาโวยวายกับพี่หาวนะ ไม่เอานะ อันนี้ให้ดูเฉยๆนะครับ พี่หาวไม่เกี่ยวอะไรกับมาร์คซักเกอร์เบิร์กอะไรนะ โอเคครับ สวัสดีครับ